เปิดความจริงสุดสะพรึงของหญิงสาวที่ค้นพบชาติกำเนิดและพี่น้องร่วมสายเลือดมากกว่า 50 คน เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 เว็บไซต์ New York Times ได้รายงานเรื่องราวของหญิงสาวชาวรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา ซึ่งพบความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเอง เธอไม่เพียงแต่เกิดจากการบริจาคสเปิร์มของผู้ไม่ประสงค์ออกนาม แต่ยังมีพี่น้องร่วมสายเลือดอีกไม่ต่ำกว่า 50 คนกระจายอยู่ทั่วโลก จุดเริ่มต้นของความอยากรู้อยากเห็น ในปี 2561 หญิงสาวคนนี้หรืออิซซี่ได้ใช้ชุดตรวจ DNA เพื่อตรวจสอบสายพันธุกรรม เธอค้นพบว่าเชื้อสายที่แท้จริงไม่ได้ตรงกับที่เธอเข้าใจ แต่เรื่องกลับซับซ้อนขึ้น เมื่อหญิงแปลกหน้าติดต่อมาหาทาง Facebook พร้อมเผยว่าเธออาจจะเป็นพี่สาวของลูกตนเอง อิซซี่ได้รับลิงก์กลุ่ม Facebook ที่รวมผู้คนที่มีพ่อเป็นผู้บริจาคสเปิร์มคนเดียวกัน เธอต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ากลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 50 คน ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสายเลือด โดยต่างไม่รู้เลยว่าอาจมีพี่น้องคนอื่นๆอีก อิซซี่ยอมรับว่าเรื่องนี้ทำให้เธอหวาดระแวงต่อความสัมพันธ์ในอนาคต เช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่ม ที่กลัวว่าจะเผลอไปออกเดทกับคนที่เป็นพี่น้องร่วมสายเลือด อิซซี่ซึ่งเป็นหนึ่งในแฝดสาม เธอยังมีแฝดชายอีก2คนที่เติบโตมาด้วยกันกับครอบครัวนี้ ซึ่งทั้งคู่มีหน้าตาเหมือนกับแม่แท้ๆ อย่างไรก็ตาม แม้ขณะนี้ทั้ง3คนจะทราบแล้วว่าใครคือพ่อของสายเลือดของพวกเขา แต่อิซซี่กับแฝดของเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่สานสัมพันธ์ใดๆกับเขา รวมถึงไม่คิดที่จะเริ่มผูกมิตรใดๆ กับพี่น้องร่วมพ่อเดียวกันอีกด้วย ฉันรู้สึกอึดอัดใจกับเรื่องนี้จริงๆ และคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ หญิงสาวกล่าว